สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลและปาเลสไตน์ตอนนี้กำลังตึงเครียดเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวอัลจาซีรามีการระบุนะคะว่ากองทัพอิสราเอลทิ้งระเบิดโจมตีฉนวนกาซาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ส่งผลทำให้มีชาวปาเลสไตน์ณขณะนี้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบหก คนแล้วในจำนวนนี้นะคะ สิบ คนเป็นเด็กค่ะ และมีคนอีกกว่า สองร้อย คนที่บาดเจ็บ กองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นไปเพื่อจะตอบโต้กลุ่มฮามาส ซึ่งปกครองฉนวนกาซา โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นความรุนแรงที่สุดระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในรอบหลายปี ท่ามกลางความกังวลนะคะว่าความรุนแรงในครั้งนี้อาจจะนำไปสู่ความบานปลายและกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ โดยรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลประกาศเตือนนะคะว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสถานการณ์เท่านั้น ชนวนเหตุของความรุนแรงในครั้งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมพื้นที่ตรงนี้จึงกลายเป็นพื้นที่สำคัญ เป็นพื้นที่ที่เกิดความขัดแย้ง วันนี้ workpoint today สรุปให้ฟังตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบค่ะ สำหรับนครเยรูซาเล็มนะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก ที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญของทั้งสามศาสนา สำหรับศาสนาคริสต์นครแห่งนี้เป็นที่ประสูติของพระเยซู และเป็นนครที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน ส่วนชาวยิวพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญเนื่องจากว่าเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีวิหารโซโลมอน หรือ Temple Mount ของชาวยิว สร้างขึ้นในสมัยศาสดาโซโลมอนของยิว หรือถ้าเป็นอิสลามเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นยุคของนบีสุไลมาน วิหารแห่งนี้ถูกทำลายไปหลายครั้งจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง เป็นที่มาของกำแพงร้องไห้ ส่วนศาสนาอิสลามพื้นที่ตรงนี้คือที่ตั้งของมัสยิดอัลอักซอ ซึ่งถือว่าเป็นมัสยิดที่มีความสำคัญ รองจากมัสยิดฮารอมที่นครเมกะหรือมักกะและนครมาดีนะห์นอกจากนี้มัสยิดอัลอักซอก็ยังเป็นสถานที่ที่คนมุสลิมเวลาปฏิบัติศาสนกิจหรือว่าเวลาทำละหมาด เคยหันหน้าไปที่มัสยิดอัลอักซอ หลังจากที่ภายหลังจะมีการเปลี่ยนหันหน้าไปทางไบตุลลอฮ์ที่นครเมกะหรือมักกะแทน เราเห็นภาพรวมความสำคัญของนครเยรูซาเล็มแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้มีความอ่อนไหวทั้งทางเรื่องของประวัติศาสตร์และศาสนา ทีนี้ถ้าจะเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้าน เราจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคของการตั้งรัฐอิสราเอลในดินแดนของปาเลสไตน์ โดยประเทศที่เราเรียกเรียกกันว่าเป็นประเทศอิสราเอลเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นรัฐอิสราเอลมาตั้งแต่แรกค่ะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวอาหรับหรือชาวปาเลสไตน์ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของอาณาจักรออตโตมัน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อังกฤษมีการไปตกลงกับนายทุนชาวยิวในยุโรป เพื่อให้การสนับสนุนอังกฤษและฝ่ายสัมพันธมิตร เพื่อจะต่อสู้กับฝ่ายอักษะ และอาณาจักรออตโตมันก็อยู่ในฝ่ายอักษะด้วย อังกฤษก็เลยไปบอกว่า ถ้าหากว่าชาวยิวในยุโรปร่วมมือกับทางอังกฤษ แล้วเราชนะสงคราม ก็จะให้ดินแดนส่วนหนึ่งกับชาวยิวในยุโรป ให้ย้ายมาตั้งประเทศกันใหม่ที่ปาเลสไตน์ หลังจากที่สงครามจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ผลของสงครามก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรชนะ อังกฤษมีการประกาศออกมาว่าจะให้ดินแดนกับชาวยิว เข้ามาตั้งถิ่นฐานในรัฐปาเลสไตน์ ซึ่งจริงๆถามว่าทำไมจะต้องเป็นปาเลสไตน์ด้วย ก็เนื่องจากชาวยิวหรือชาวอิสราเอลเขามีความเชื่อตามพระคัมภีร์ว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่พระเจ้ามอบให้กับชาวอิสราเอล เพราะฉะนั้นชาวยิวหรือชาวอิสราเอลก็มีความชอบธรรมที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
พอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสร็จสิ้นลงเนี่ยนะฮะในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับ มันจึงมี คำประกาศ ออกมาเรียกว่าคำประกาศ บัลโฟนะฮะ Balfour Declaration นะครับซึ่งในคำประกาศนี้เนี่ย เป็นเป็นเป็นลงนามโดยเซอร์นะครับอาร์เธอร์เจมส์บัลโฟนะครับส่งถึง ลอร์ดโรธไชลด์ นะครับซึ่งเป็นนายทุน ใหญ่นะครับของของของชาวยิวในอังกฤษนะครับ บอกว่า อังกฤษมีความยินดีนะที่จะให้ดินแดนนะครับส่วนหนึ่งในในปาเลสไตน์เนี่ยเป็นสถานที่ ให้ให้ให้ชาวยิวเนี่ยขึ้นมาเข้าเข้ามาตั้งรัฐ นะฮะจากปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อังกฤษก็ทยอยนะฮะอพยพชาวยิวในยุโรปเนี่ยเข้ามาในในปาเลสไตน์เรื่อยๆเรื่อยๆ
จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มเกิดความขัดแย้งระหว่างชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์มากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่ามีชาวอิสราเอลที่ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่มากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นอังกฤษก็เลยไม่เอาละ ส่งการดูแลทั้งหมดเนี่ยไปให้สหประชาชาติเป็นผู้ดูแลพื้นที่ค่ะ ตอนนั้นถ้าหากว่าพูดถึงในสัดส่วนของประชากรนะคะ ก็จะพบว่าชาวยิวมีจำนวนมากถึง หกแสน คนแล้ว หรือว่าถ้านับเป็นสัดส่วนประชากรอยู่ที่ราวๆหนึ่งในสาม สหประชาชาติก็เลยมีมติออกมาในการที่จะแยกดินแดนแห่งนี้ออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะให้เป็นส่วนรัฐอาหรับหรือว่าปาเลสไตน์ ส่วนที่สองจะเป็นรัฐอิสราเอล ซึ่งก็จะเป็นของชาวยิว และส่วนของนครเยรูซาเล็มจะให้เป็นพื้นที่สากล แต่ว่าชาวปาเลสไตน์ก็ไม่ยอมรับในมตินี้ จนนำไปสู่สงครามเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด
ซึ่งไอ้มติตรงนี้เนี่ย ชาวปาเลสไตน์และอาหรับเนี่ยไม่ยอมรับ นะเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้เป็นการไปถามความสมัครใจหรือความยินยอมของคนอาหรับ ใช่ไหมฮะอันที่สอง สหประชาชาติตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีจำนวนไม่ได้ สมาชิกไม่ได้มากมายเหมือนทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้น การตัดสินใจเนี่ยนะฮะชาวปาเลสไตน์ก็ไม่ยอมรับ นะเพราะมันขัดกับหลัก self determination หรือการกำหนดใจตนเองด้วย นะครับจากนั้นก็เลยนำไปสู่สงครามฮะในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ผลจากไอ้สงครามตรงนี้เนี่ย นะฮะมันก็เลย ลงเอยที่ เยรูซาเล็มเนี่ยนะฮะ ถูกแบ่งออกเป็นอีกสองส่วนด้วยกัน นั่นก็คือว่า เยรูซาเล็มตะวันตกเนี่ยไปตกอยู่ในเขตของอิสราเอล นะฮะเราก็เลยยังเรียกดินแดนตรงนี้ว่า เยรูซาเล็มภายใต้การยึดครองของอิสราเอล นะครับส่วนเยรูซาเล็มตะวันออกที่เป็นเขตเมืองเก่าแล้วมีมัสยิดอันอักซออยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ตกอยู่ในเขตของ ปาเลสไตน์ และอยู่ภายใต้การดูแล ของประเทศจอร์แดน นะครับตัวนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่า เยรูซาเล็มเนี่ยมันแตกออกไปยังไง
หลังจากนั้นเป็นต้นมาพื้นที่นครเยรูซาเล็มก็เลยกลายเป็นพื้นที่ขัดแย้ง ส่วนสหประชาชาติเองก็ไม่เห็นด้วยที่อิสราเอลยึดครองเยรูซาเล็มแบบนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อิสราเอลมีการออกกฎหมายที่ชื่อว่า Jerusalem Law เนื้อหาก็คือว่าให้ยอมรับให้นครเยรูซาเล็มเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล แต่ว่าสหประชาชาติก็มีมติคัดค้านและให้เป็นโมฆะ เนื่องจากว่าขัดกับข้อตกลงระหว่างประเทศที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นปีที่สหรัฐอเมริกายื่นมือเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าสหรัฐมีการผ่านกฎหมายรับรองให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล ในชื่อของ Jerusalem Embassy Act หนึ่งเก้า เก้าสิบห้า และให้สหรัฐอเมริกาย้ายสถานทูตจากกรุงเทลอาวีฟให้ไปอยู่ที่เยรูซาเล็มค่ะ แต่ว่าหลายฝ่ายก็ทราบว่าประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องของความอ่อนไหว เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีคนถัดๆมา ก็เลยมีการเซ็นเพื่อจะยื่นให้การย้ายสถานทูตยังคงไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งมาสู่ยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะให้ย้ายสถานทูตจากกรุงเทลอาวีฟมาอยู่ที่เยรูซาเล็มค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาดำเนินไปด้วยดีค่ะ แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีอิสราเอลอย่างเนทันยาฮูนะคะก็เคยกล่าวเหมือนกันว่าทรัมป์เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของอิสราเอลที่ทำเนียบขาวเคยมี
President-elect Trump, my friend, congratulations on being elected President of the United States of America. You are a great friend of Israel. Over the years, you've expressed your support consistently, and I deeply appreciate it. I look forward to working with you to advance security, prosperity, and peace. Israel is grateful for the broad support it enjoys among the American people, and I'm confident that the two of us, working closely together, will bring the great alliance between our two countries to even greater heights. May God bless America. May God bless Israel. May God bless our enduring alliance.
ในยุคของทรัมป์เนี่ยนะครับทรัมป์เขาได้เสนอแผนขึ้นมาแผนสันติภาพขึ้นมาฉบับหนึ่งที่เรียกว่า Deal of the Century ข้อตกลงแห่งศตวรรษนะครับ เนื้อหาสาระก็คือเขาบอกว่านี่เป็นนี่เป็นแผนสันติภาพที่เป็นไปได้มากที่สุดในทางปฏิบัตินะโดยประกาศชัดนะฮะว่าให้เยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลโดยแบ่งแยกไม่ได้นะครับ จากตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้อะไรฮะอิสราเอลเนี่ยนะครับเริ่มที่จะขับไล่นะชาวปาเลสไตน์ออกไปจากเยรูซาเล็มนะครับอย่างเป็นระบบนะฮะแล้ววิธีการก็คือว่าใช้กระบวนการทางกฎหมาย หรือว่ากระบวนการทางศาลเนี่ยนะให้ตัดสินให้ชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะฮะเชคจาร่าเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในอยู่ในเยรูซาเล็มตะวันออกเนี่ยนะครับให้ครอบครัวของชาวปาเลสไตน์พวกนี้เนี่ยออกจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตัวเองไป แล้วให้ชาวยิวผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เข้ามาอยู่แทนนะครับให้มาอยู่แทนนั่นคือเป็นที่มาของคำตัดสินที่ออกโดยศาลเมื่อปลาย ปีที่แล้ว นะครับออกมาให้ครอบครัวชาวปาเลสไตน์ประมาณ สิบสอง สิบสาม ครอบครัวเนี่ยย้ายออกจาก พื้นที่ นะครับโดยให้กำหนด deadline ของการย้ายออกเนี่ย คือวันที่สองพฤษภาคมชุดหนึ่ง ต่อมาเลื่อนเป็นวันที่สี่ นะครับแล้วอีกชุดหนึ่งให้ออกคือเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ไม่ออกเนี่ยนะฮะก็จะต้องจ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของใหม่ นะที่จะเข้ามาอยู่หรือว่าให้จ่าย ค่า ค่าที่ที่อยู่มาก่อนนี้ด้วย นะครับแล้วในกระบวนการที่ไปไปไป พอถึงกำหนดเนี่ยนะฮะ deadline เนี่ยนะฮะ ก็ใช้กำลังเข้าไป เอ่อเอ่อเอาตัวเจ้าของบ้านออกมานะโดยวิธีการ ยิงแก๊สน้ำตาอะไรเข้าไปบ้างนะครับอันนี้จึงเป็น จึงเป็นชนวนเหตุของสถานการณ์ล่าสุด
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมโดยปกติแล้วชาวมุสลิมก็จะไปปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิดอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ความไม่พอใจของชาวมุสลิมมีมากยิ่งขึ้นพวกเขาไปรวมตัวกันในมัสยิดอัลอักซอค่ะสื่อตะวันออกรายงานว่ามีตำรวจของอิสราเอลจู่โจมเข้าไปในมัสยิดอัลอักซอขณะที่ชาวมุสลิมกำลังทำพิธีละหมาดอยู่ก็เลยนำไปสู่ความรุนแรงและมีผู้บาดเจ็บหลายร้อยคนจนสถานการณ์เนี่ยเริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆจนกลุ่มฮามาสซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของปาเลสไตน์มีการออกมาประกาศเตือนว่าให้ทางอิสราเอลหยุดจู่โจมเข้าไปภายในมัสยิดไม่เช่นนั้นทางฮามาสก็จะโจมตีอิสราเอลกลับเมื่อครบกำหนดที่กลุ่มฮามาสตั้งเป้าเอาไว้หลังจากนั้นกลุ่มฮามาสก็มีการยิงจรวดเข้ามาในเขตของอิสราเอลและนำไปสู่การตอบโต้กันเพราะว่าอิสราเอลค่ะมีการนำเครื่องบินรบขึ้นไปโจมตีทางอากาศจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนและตอนนี้ก็นำมาสู่การปะทะกันอย่างต่อเนื่อง
เราควรที่จะจับตาให้ดีถึงท่าทีของประเทศ โลกมุสลิมทั้งหลายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ อยู่นะครับติดกับอิสราเอลนะฮะอย่างจอร์แดนนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า จอร์แดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากคือจอร์แดนเนี่ยจะอยู่ ติดกับประเทศอิสราเอลแล้วก็ติดกับเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์นะคำว่าเวสต์แบงก์นี่ก็คือเป็นเวสต์แบงก์เป็น พื้นที่ชายฝั่งทางตะวันตกของจอร์แดนนั่นเลยนั่นเองแต่ว่าถูกอิสราเอลเนี่ย ยึดครองไป นะฮะคือจอร์แดนเนี่ย นะครับ มีข้อตกลงสันติภาพกับอิสราเอลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเเก้าสี่ ใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็มีข้อตกลงกับอิสราเอลเรื่อยมานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ตอนหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับจอร์แดนเนี่ยมีปัญหากันมาก นะฮะ เพราะว่า อิสราเอลเนี่ยนะฮะ ไม่ยอมที่จะ ปล่อยน้ำนะครับให้กับจอร์แดน นะครับตามข้อตกลงที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ นะตามตามสนธิสัญญาที่ที่พูดไป นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะจอร์แดนเป็น ประเทศที่ โดยกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นผู้ดูแลมัสยิดอัลอักซอ นะครับแต่ว่า ปรากฏว่าในช่วง ปลายเดือนมีนา นะฮะที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเกิด ความตึงเครียดระหว่าง อิสราเอลกับจอร์แดนเพราะว่า มกุฎราชกุมารของจอร์แดนเนี่ยนะฮะเขา จะเดินทางไปที่มัสยิดอัลอักซอ นะแต่ว่าถูกปฏิเสธโดยทางการอิสราเอล นะครับหลังจากนั้นเนี่ย จอร์แดนก็ตอบโต้นะครับเอาคืนด้วยการที่ไม่ยอมให้เครื่องบินของอิสราเอลที่จะบินไป ยู เอ อี เนี่ยผ่านน่านฟ้าของจอร์แดน นะทำให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่เดินทางไปจอร์แดน นะความสำคัญความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหากัน
นอกเหนือจากเรื่องของความขัดแย้งภายในพื้นที่แล้วก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านระหว่างอิสราเอลกับจอร์แดนก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมามีข่าวนะคะจากฝ่ายความมั่นคงของจอร์แดนที่ไปทราบมาว่ามีความพยายามที่จะบ่อนทำลายความมั่นคงในราชอาณาจักรจอร์แดนและมีประเทศอื่นหนุนหลังอยู่ พอมีข่าวแบบนี้ก็นำไปสู่การจับกุมบุคคลสำคัญสำคัญในประเทศหนึ่งในนั้นก็คือมกุฎราชกุมารของจอร์แดนหรือเจ้าชายฮัมซะซึ่งอำนาจภายนอกที่จอร์แดนตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คืออำนาจภายนอกจากอิสราเอลนั่นเองค่ะตอนนี้เรื่องที่น่าจับตาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเรียกร้องที่มีการประท้วงเกิดขึ้นในจอร์แดนเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะให้มีการฉีกข้อตกลงสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับจอร์แดนทิ้งซะ
คือตอนนี้เนี่ย หลายฝ่ายก็พยายามหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ อย่างเช่นมันมีมันกำลังมีการเรียกประชุมด่วนของ คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินะครับตามข้อเสนอของตูนิเซียนะครับซึ่ง นะฮะในการประชุมของ คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยนะครับผมคิดว่ามติที่จะออกมาเนี่ย มันก็คงจะเป็น กว้างๆนะฮะว่าเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะครับยุติความรุนแรงนะฮะก็คงจะไปไม่ถึงขั้น ที่จะ ประณามอิสราเอลเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็คงไม่ยอม นะฮะอันนี้ก็คือคือสิ่งที่คงจะเกิดขึ้นนะครับในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นว่ามันก็จะมีหลายองค์กร ของโลกมุสลิมเนี่ยนะครับ พยายามพูดคุยแล้วก็หารือกัน นะอย่างเช่น โอ ไอ ซี นะฮะอย่างเช่น โอ ไอ ซี นะครับก็กำลังที่จะมีการประชุมหาทางออกกัน นะครับส่วน ประเทศมุสลิมหลายประเทศนะฮะก็ได้ออกมาประณามอย่างรุนแรง นะครับไม่ว่าจะเป็นตุรกีซาอุดิอาระเบียปากีสถานนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทางออกของเรื่องนี้เนี่ย ด้วยการพูดคุยหรือว่าการกดดันจาก มหาอำนาจภายนอกเนี่ย อาจจะเป็นอาจจะเป็นวิธีทางหนึ่ง นะครับที่ที่จะทำให้สถานการณ์คลี่คลาย นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ส่งสัญญาณนะครับว่า จะต้องการให้อิสราเอลเนี่ยยุติ เหตุการณ์ในครั้งนี้ นะครับไม่ต้องการให้อิสราเอลใช้ความรุนแรง นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยตอบโต้กลับไปว่าสหรัฐอเมริกาไม่ควรที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หาทางออกลำบากสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่ามันมีการวิเคราะห์โดยนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่า เหตุที่ ทำให้อิสราเอลนะกล้าที่จะจู่โจมเข้าไปในมัสยิดอัลอักซอแบบนี้เนี่ยนะเป็นเพราะว่า อิสราเอลเนี่ยเชื่อว่าการที่ตัวเองได้ปรับความสัมพันธ์กับอาหรับหลายชาติก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ อี บาห์เรนนะครับซูดานโมร็อกโกเนี่ยประเทศ เหล่านี้เนี่ยนะฮะจะ คอย ช่วยนะลดแรงเสียดทานแรงต่อต้านของโลกมุสลิมต่ออิสราเอลได้ จุดมุ่งหมายหรือความต้องการของอิสราเอลหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลเนี่ย นะครับต้องการที่จะเข้าไปยึดครองหรือครอบครองมัสยิดอัลอักซอแล้วแบ่งอีกครั้งหนึ่งให้เป็น สองส่วนนะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ เป็นของอิสราเอลอีกส่วนหนึ่งเป็นของปาเลสไตน์ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันมีความสำคัญยังไงมันมีชาวยิวจำนวนไม่น้อยเนี่ย นะครับโดยเฉพาะยิวออร์โธดอกซ์เนี่ยนะฮะเขา เขาเขามีความเชื่อ นะแล้วมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่า จะต้องสร้างวิหารขึ้นมาใหม่ในยุคที่สาม คือวิหารโซโลมอนเนี่ยจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ อีกครั้งหนึ่ง นะแล้วเขาก็เชื่อว่ามัสยิดอัลอักซอเนี่ยนะครับสร้างทับ วิหารโซโลมอนในอดีตอยู่ แต่หมายความว่า ซากปรักหักพังของวิหารโซโลมอนเนี่ยอยู่ภายใต้มัสยิดอัลอักซอเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรื้อสร้างวิหารขึ้นมาใหม่เนี่ยนะจำเป็นที่จะต้องเข้าไป ยึดของมัสยิดอัลอักซอหรือแม้กระทั่งทำลายมัสยิดอัลอักซอก่อนถึงจะสามารถสร้างวิหาร ขึ้นมาใหม่ได้และไอ้วิหารตัวนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าจะวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ พระเมสสิยาของศาสนายูดายเนี่ยจะ เสด็จลงมาที่วิหารแห่งนี้อันนี้จึงเป็นที่อาจจะทำให้ สถานการณ์มันลุกลามบานปลายไปอีกอีกด้านหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ก็คือการโจมตีกัน นะครับระหว่างฮามาสกับอิสราเอลนะครับโดยฮามาสเนี่ยอาวุธ หลักของเขาก็คือจรวดซึ่งไม่ได้มีศักยภาพในการทำลายล้างมากนักแต่ว่า เขาก็ถือว่าเขาก็ ตอบโต้นะฮะอย่างเต็มที่นะครับก็ยิงเข้ามาหลายลูกแต่สำหรับอิสราเอลเนี่ยเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยนะฮะแล้วก็อาจจะบุกถล่มโจมตีกาซาอย่างรุนแรงอย่างหนักเหมือนกับที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนั่นก็คือปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบสี่ อะไรอย่างนี้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือสถานการณ์ที่ น่ากลัวฮะ
หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าแล้วประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาที่มักจะยื่นมือเข้าไปมีส่วนร่วมของความขัดแย้งในประเทศต่างๆหายไปไหนต้องบอกว่าตอนนี้หลังจากที่หมดยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าสู่ยุคของโจไบเดนค่ะก็ต้องบอกว่าโจไบเดนเนี่ยมีท่าทีชัดเจนนะคะตั้งแต่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะถอนกองทัพสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานแล้วก็จะลดบทบาทของสหรัฐในตะวันออกกลางด้วย ซึ่งทิศทางที่โจไบเดนมุ่งไปคือจะไปเน้นเรื่องของการแข่งกับจีนและรัสเซียมากกว่าที่สำคัญก็คือว่าในยุคของโจไบเดนให้ความสำคัญเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเยรูซาเล็มเนี่ยโดยส่วนมากก็มีบางเรื่องนะคะที่ขัดกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้คาดว่าโจไบเดนน่าจะวางตัวเป็นกลางมากกว่าในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ สำหรับทางออกของเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจนมากนักแต่ว่าก็มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศมุสลิมแล้วค่ะอย่างล่าสุดนะคะตุรกีเองก็มีการออกมากดดันอิสราเอลแล้วก็มีการหารือร่วมกับประเทศมุสลิมต่างๆให้ร่วมกันในการกดดันอิสราเอลค่ะถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูนะคะในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นค่ะก็มักจะเห็นว่าเมื่อมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นจะมีการตั้งองค์กรเฉพาะขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้นๆนะคะอย่างเช่นการเกิดขึ้นของสันนิบาตอาหรับค่ะก็เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่อังกฤษหรือสหประชาชาติก่อตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมา หรือองค์การอิสลามหรือ โอ ไอ ซี เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่มัสยิดอัลอักซอนะคะเคยถูกวางเพลิง ด้านของอาจารย์มาโนช อาลีนะคะก็มองว่าทางออกที่อาจจะเป็นไปได้ณขณะนี้อาจจะมีการก่อตั้งพันธมิตรใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้เพื่อจะหาข้อตกลงร่วมกันหลังจากนี้ค่ะทิ้งท้ายนะคะอาจารย์มาโนช อาลีค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงวิธีการรายงานข่าวที่แตกต่างกันระหว่างฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกด้วยนะคะโดยอาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากเป็นสำนักข่าวตะวันตกอย่าง บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ก็อาจจะรายงานข่าวเรื่องนี้น้อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยแทบจะไม่มีการรายงานข่าวเลยเมื่อเทียบกับสำนักข่าวฝั่งตะวันออกอย่าง Al Jazeera อาร์ ที หรือว่า Middle East Eye และเมื่อมีการรายงานข่าวนะคะการใช้คำของสำนักข่าวฝั่งตะวันตกก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้เพราะมีการใช้คำว่า clash หรือการปะทะแทนที่จะรายงานว่าเป็นการจู่โจมเข้าไปของฝั่งตำรวจอิสราเอลที่เข้าไปในมัสยิดขณะที่มีการทำพิธีละหมาดอยู่ค่ะซึ่งคำที่ใช้เนี่ยถึงแม้ว่าจะต่างกันไม่มากนะคะเป็นการใช้คำว่าปะทะกับจู่โจมก็อาจจะทำให้ความเข้าใจหรือว่าการรู้ถึงต้นตอที่มาของปัญหาเนี่ยเกิดความแตกต่างกันได้แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเหตุการณ์นี้ของผู้รับสารได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะที่ workpoint today เล่าให้ฟังสำหรับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับ workpoint today ด้วยนะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าหรือว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีก workpoint today จะมาสรุปให้ฟังเช่นเคยค่ะ